ปลากันตรงนี้นะทุกคน เจอไหม การหากินของเขาใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเรียบง่ายนะทุกคน ไม่ต้องไปวุ่นวายโลกภายนอกอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เลยนะทุกคน ทุกคน ใครเนี่ย มาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไง
ใช่คิดใช่ไหม
เอ้า ใช่ลุงมั่นไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ใช่คิด
อ๋อ ลุงมั่นกับน้องจำปาทุกคน ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องจำปาครับเขาบอกว่าน้องจำปาเนี่ย มีคนรักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้
ข่าวหรือเปล่านะครับ
มันไปผ่านเป็นไปได้ใช่คิด
แต่ผมเองก็ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมยัง
แต่มันอาจจะได้ทำไม
เข้าใจครับ
และกล้าทำ ไอ้หญิงสาวที่หมอผียังไม่กล้าแตะ แต่มันกล้าเข้าไปได้ยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็มาอยู่บ้านคุณตาคนนี้แล้วนะ ซึ่งคุณตาเองเนี่ยก็บอกให้ผมเนี่ยได้พักตามอัธยาศัยเลยนะ ซึ่งคุณตาเนี่ยลงไปหาปลานะ ซึ่งน้ำเนี่ยมันขึ้น แล้วก็ลูกปลาเนี่ยมันลอยขึ้นมาออกมาหาอะไรสักอย่างเนี่ย คุณลุงเขาก็เลยไปจับกันนะ ก็คุณลุงได้บอกอะไรผมหลายๆอย่างเกี่ยวกับบ้านหลังที่เพิ่งสร้างเสร็จไปไม่นานนะทุกคน ผมเองได้ยินแบบนี้ ผมเองก็รู้สึกดีใจที่มี มีการสร้างบ้านไว้ให้กับผม แต่ก็เกิดเรื่องนี้ก่อนก็เลยไม่ได้มาอยู่ที่นี่ คุณตาเองก็รู้สึกเสียใจแทนผมเหมือนกันนะ แต่คุณตาเองก็บอกผมว่าไม่เป็นไร เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็ยังมาหากันได้นะ ลืมถอดหมวกนะทุกคนอยู่ในบ้าน ผม ผมเองก็ฟูไปหมดแล้ว ก็เลยต้องใส่หมวกไว้เพื่อให้มันเรียบร้อยดีกว่านะทุกคน ก็คุณตาคุณยายก็กำลังพูดหารืออะไรกันสักอย่างนะ เขาก็ให้ผมพักอยู่ในนี้ไปก่อน และอย่างทุกคน คุณตาเนี่ยก็บอกว่าถ้าพักตรงนี้เสร็จแล้วจะไปพักที่บ้านหลังนั้นก็ได้นะ ไม่มีการไม่ให้เข้าไปนะ เข้าไปตามสบายได้เลย เพราะว่าก่อนที่จะเป็นของคนอีกคนหนึ่งก็ก่อนหน้านี้มันเขาได้สร้างไว้กับผมนะทุกคน ผมเองก็พูดไม่ถูกเลยนะที่ลุงเขาเนี่ยใจดีมากและทำสิ่งนี้ไว้กับผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะหาอะไรมาตอบแทนนะ นอกจากคำขอบคุณที่ผมบอกกับลุงไปนะ ก็ ก็ไปไหนไม่ได้เลยนะทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกค่อนข้างหนัก ผมเองก็ยังอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะ ก็คลิปพวกนี้ก็เป็นชิลๆธรรมดาธรรมดานะ คงไม่มีสิ่งอะไรให้ตื่นเต้นน่ากลัวน่ากลัวดู เพราะวันนี้เราพักผ่อนมาเยี่ยมหาคุณลุง ผมก็ไม่มีท่าทางจะเบาลงเลยนะ หลังจากที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้เสร็จไปแล้ว เป็นการสร้างบ้านที่ดีนะทุกคนที่เนี่ย ทุกคน ผมเองอยู่นานๆที่ตรงนี้เนี่ย ผมจะง่วงเอานะ ลุงก็บอกว่าถ้าผมง่วงก็นอนตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปตรงบ้านหลังนั้นนะทุกคน ผมก็ขอบคุณอย่างเดียวอะ ผมบอกคุณลุงว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับตลอดนะ ช่วงที่มานั่งอยู่ในบ้านหลังนี้ ผมเองก็บอกไปแล้วนะว่าผมจะมาที่เนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามครั้ง แต่มาวันไหนก็ค่อยว่ากันอีกที เราก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยนะทุกคนไม่มีการปกครองแบบการใช้อำนาจแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าบอกไว้ในคลิปนี้เลย ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เผื่อมีบางคนบอกว่าแล้วการปกครองล่ะ ปกครองกันยังไง ก็คืออยู่กันแบบอัธยาศัยแบบดูแลกันเองทุกคน แบบไม่มีใครมายึดมาถืออำนาจเป็นใหญ่เป็นโตที่นี่ไม่มีนะทุกคน ก็คือช่วยกันดูแลอยู่ที่นี่ ผมก็ต้องบอกดีใจกับพวกคุณลุงอีกทีหนึ่งที่การดูแลเนี่ยไม่มีการใช้อำนาจการปกครอง ซึ่งคุณลุงได้บอกให้ผมนะว่าที่การปกครองเนี่ยมีการมาประกาศแล้วว่าท่านผู้นำพงเนี่ยให้ดูแลกันเอง ผู้นำพงจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวไม่ใช้อำนาจตรงนี้นะ ก็คือผู้นำพงให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งให้ดูแลกันเอง พูดไปพูดมาอากาศแบบนี้ผมเริ่มง่วงแล้วนะทุกคน ผมก็จู่ๆก็ตั้งขึ้นมาโดยไม่โดยไม่มีสาโดยไม่รู้สาเหตุนะ ขนาดใส่หมวกแล้วมันยังฟูเลยทุกคน โอ้ย จู่ๆก็ง่วงขึ้นมานะทุกคน แต่ขอนั่งพักตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเดินทางไปที่บ้านหลังนั้นละ ผมจะลองไปนอนพักนอนเล่นดูว่าถูกโฉลกกับผมหรือเปล่าบ้านหลังนั้น ถ้ามันถูกโฉลก ผมอาจจะขอคุณลุงมาพักที่นี่สักวันสองวันนะ รอบหน้า จะได้ไปนอนพักผ่อนกันแบบว่าสบายๆ ไม่ต้องกลัวพวกอะไรมาวุ่นวายนะ อืม บรรยากาศมันพาไปนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดีกว่า เพราะว่าผมเองก็อยู่ตรงนี้เนี่ยนานพอสมควรแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนเนี่ยเบื่อนะ บอกมัวแต่นั่งอยู่นั่นแหละ ไม่ไปสักทีหนึ่ง พูดมากอยู่ได้นะทุกคน ไป เราไปกันเลยดีกว่านะ ผมก็ต้องใส่หมวกไปด้วยนะ เพื่อป้องกันฝนไม่ให้ฝนเนี่ยมันโดนหัวผมนะ เพื่อความปลอดภัย เพื่อสุขภาพของตัวเองด้วย ไปทุกคน ครับ ก็คุณยายก็บอกว่า พักผ่อน พักผ่อนตามสบายเลย ไปทุกคน ไปบ้านหลังนั้นกันดีกว่า ไป แต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีทุกคน คุณลุงบอกผม ผมลืมบอกให้ทุกคนรู้นะ ก็วัตถุพวกอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ย เขาใช้เป็นแบบที่มันเหลือจากการใช้งานของเขาแล้วเขาเอามาประยุกต์ใช้ตัวนั้นทุกคน ผมต้องชมฝีมือเขานะทุกคน สุดยอด ผมชอบตรงเนี้ย ไม้พวกเนี้ยนะ ที่เขาทำไว้แบบเนี้ย เขาทำไว้สุดยอดมากเลย ผมชอบนะ นี่เขาก็ล็อกไว้อยู่นะ ผมก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายเข้าไปข้างในนะ ผมจะอยู่แค่บริเวณข้างนอกนี่นะทุกคน จนกว่าเขาจะกลับมาอนุญาตเปิดให้ผมเข้าไป เอาผมค่อยเข้านะ นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ แค่นี้ก็ถือว่าสวยงาม นี่นะทุกคนที่ผมบอกว่ายังเสร็จไม่สมบูรณ์ดีก็คือ ที่ตรงนี้ นะ นี่เพราะว่ามันยัง สังกะสีเนี่ยมันยังมีไม่พอนะ โอ้โหอยู่ข้างบนนี้รู้สึกว่า เหมือนได้ชมวิวข้างล่างด้วยนะ โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคน โน่นทุกคน บ้านหลังนั้นนะทุกคนคงจะจำได้นะว่ามันเป็น ที่เก็บ ของมีค่าอยู่ข้างในนั้นนะ ก็ที่ คุณลุงให้ผมมาที่เนี่ยก็เพราะคุณลุงเองก็ลงไป จับปลาข้างล่างนะทุกคนที่ผมบอกไป ไม่แน่ผมอาจจะไปถ่ายให้พวกพี่ๆทุกคนได้ดูกันว่าการจับปลาของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะ ไป เราลงไปดูกันเลยดีกว่าไหนๆก็พูดขนาดนี้แล้วให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกัน การดำรงการใช้ชีวิตของคนที่นี่ ในช่วง ที่ฤดูฝนตกหนักขนาดนี้เขา ใช้ การหาอาหารเนี่ยเป็นแบบไหนนะไปทุกคน ไว้พบกันตอนที่ผมลงไปหาคุณลุงแล้วนะ นี่ครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ไปอยู่จุดตรงนั้นผมไม่เจอนะผมก็มองขึ้นมาข้างบนนี้ผมเจอ ลุงคนนี้ก็คนนี้นะ ซึ่งเขาเองมาดักปลา กันตรงนี้นะทุกคน เจอไหม การหากินของเขาใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเรียบง่ายนะทุกคนไม่ต้องไปวุ่นวายโลกภายนอกอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เลยนะทุกคน นี่การใช้ อุปกรณ์วัสดุการ หาอาหารของเขานะทุกคน ส่วนคุณตาเพิ่งจะขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้เองนะ มันดังอะไรวะทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ย มันดังมาจากนี้นะดังพบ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 เลย ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินก็คอมเมนต์บอกได้นะ มันดังจริงๆนะเมื่อสักครู่เนี่ย เดี๋ยวผมพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะว่า ได้ปลาบ้างหรือยังกับลุงคนนี้ เอ็มยอ มึงยอ นี่เยอะอะไร นี่เยอะอะเยอะนะ เขาก็บอกยังไม่ได้เลยนะ ผมก็ถามว่าได้ปลาหรือยังเขาบอกว่ายังไม่ได้เลยนะ อ๋อใช้สวิงทำกันเองนะทุกคน เบอร์รี่ท้องเหมือเลอพงคูพงคูนะ
โอ้ย ทางการบอกแล้ว
แล้วนะมึงตัว
เออ
แล้วชั่วโมงคูนะ
你老他呢？要我就我老这个户呀，人就就要完老在叫法谁有呀？要放给太阳呢？那可要发过来那可能哎呀，哦那
เราก็พูดคุยกันนะ
我就两手啊，把把他入吗？要发入给太阳来，我就抓他。
เขาบอกว่าต้องขึ้นไปข้างบนตามห้วยเนี่ยที่
哎呀，我。
น้ำมันไหลมันเนี่ยคงจะมีปลาที่ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่า มันมีคนเนี่ยอยู่ข้างบนนู้นแล้วนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมดีกว่าตอนนี้ก็ให้เขา หาของกินของเขานะ ซึ่งผมจะกลับไปที่บ้านของ คุณลุงคนนั้นที่สร้างไว้นะไปทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาจากข้างล่างแล้วนะที่มีการ หาปลาเมื่อสักครู่เนี่ย เฮ้ย ทุกคน ใครเนี่ย มาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไง
ใช้คิดนี่มา
เอ้า ใช่ลุงมั่นไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ใช่คิด
อ๋อลุงมั่นกับน้องจำปาทุกคน ลุงมั่นครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนชายกิจ
ได้ครับ เป็น มามาที่นี่ได้ยังไงครับลุงมั่น
ข้าไม่ได้มาเองลูกสาวพาข้ามา
อืมเออทุกคนพอดีเลยเดี๋ยวผมมีเรื่องจะถามรบกวนสักเรื่องหนึ่งนะครับลุงมั่น
น้องจำปา ขึ้นมาขึ้นมาชายกิจขึ้นมาก่อน
ได้ครับได้ครับ มาทุกคนเดี๋ยวขึ้นบ้านกันก่อนนะ
มาหาน้องจำปาก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ไหนเราก็
น้องจำปา
ไม่ได้นัดหมายแต่มาเจอกันนะทุกคน
ชายกิจเขามาเจอพวกเราพอดีเลย
ดีเลยดิ
ยังไงมายังไงชายกิจมาโผล่ที่นี่ได้เนี่ย
ผมเองก็มาเยี่ยมที่นี่เป็นประจำครับลุงมั่น
อ๋อ เหรอ
ผมก็ คิดถึงเหมือนกันครับ
คุยกันดีๆนะ ขอบใจ
ก็ลุงมั่นครับลุงมั่น บอกความจริงผมนะครับ ผมมีเรื่องจะถามสักเรื่องหนึ่งครับ
ถามมาได้เลยชายกิจ
คือ วันก่อนนู้นเนี่ยผมไปเจอหญิงสาวลับแลมาคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็น เพื่อนของน้องจำปาครับเขาบอกว่าน้องจำปาเนี่ย มีคนรักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ข้าไม่รู้
ใช่ไหมครับน้องจำปา
คือ ข้าเพิ่งจะได้เจอลูกสาวข้าไม่นาน ส่วนเรื่องคนรักเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยถามข้าไม่ได้ เจ้าไปถามน้องจำปาได้เลยเจ้าถามข้าข้าไม่บอกว่าไม่ได้หรอก
ผม
ชื่ออะไร
เขาไม่ได้บอกชื่อครับเขาแค่บอกว่าเขารู้จักกับน้องจำปาเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้วและเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เล็กๆเด็ก
ตอนนี้พ่อข้า เขาสนใจเลยจริง
ๆพอดีผมก็
หญิงผู้นั้นมาหลอกเจ้าหรือเปล่าชายกิจ
ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า ใช่ความจริงหรือเปล่าผมก็เลยจะ มาหาน้องจำปาเนี่ยเพื่อถามความจริง
เขาบอกกับข้าว่าอะไร
เขาบอกว่าน้องจำปาเนี่ยมีคนรักแล้วก่อนหน้าผมอีก ที่เขาได้เลิกลากับผมแบบเนี้ยก็รู้สึกดีเหมือนกันเขาจะได้กลับไปหาคนรักเก่าของเขา
แสดงว่าเจ้าโดนฟันหัวแล้ว
ท่านก็บอก ข้าข้าไม่เคยพูดอะไรเลย
อืม
ท่านอยู่กับพ่อข้าท่านข้าบอกอะไร
ฟังลูกสาวฟังข้าอย่าไปฟังคนอื่น บางทีอาจจะมีคนที่ รอ ซ้ำเติมเจ้าก็ได้
ครับ
เมืองลับแลมีคนคิดไม่ดีกับข้าหรือท่านพ่อ
พ่อบอกว่า มีคนดีก็ต้องมีคนชั่วมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ข้าเชื่อแบบนั้นครับ
หรือเขาอาจจะ ให้น้องจำปาเนี่ยทำร้ายไปหรือเปล่าที่มาปั่นหัวผมทำให้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ
มันก็อาจจะเป็นไปได้แค่คิด
แบบ
แล้วเจ้าเชื่อหรือไม่
ผมเองก็ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมยัง ห้าสิบห้าสิบ
ข้ายังไม่มีอะไรที่จะ
แต่ทุกวันนี้ ลูกสาวข้าต้องบอกว่า เพราะเพื่อพวกเจ้าพวกเจ้าทุกคน ทุกคนไม่อยากให้พวกเจ้าเดือดร้อน
ผมเข้าใจครับ
ถึงจะไปด้วยกันไม่ได้ เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันก็ได้ถูกไหม
ถูกครับถูกครับตามนั้นครับ
อืม
ก็ผมเนี่ย จะหาวิธีช่วยนะเพราะว่ามีอีกคนหนึ่งกำลังสามารถช่วยเขาได้อยู่เดี๋ยวผมจะลองปรึกษาดูครับ
ใครกันล่ะ
น้องต้นไม้ครับซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเขาเคยถอนคำสาปนี้ให้กับเจ้าบุญช่วยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เจ้าหนูน้อยคนนั้นน่ะนะ
ใช่ครับ
ข้ากลัวน้องต้นไม้จะเป็นอะไรไป
เจ้าอย่าลืมนี่ใครถอนคนนั้นต้องตาย
ก็ผมจะลองปรึกษาถามน้องต้นไม้ก่อนว่าน้องต้นไม้สามารถทำได้ไหมถ้าได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าต้องเอาชีวิตอีกคนมา
น้อง ผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ
ใช่เจ้าต้องคิดเยอะๆสิเข้าใจไหม
ถ้ามันถึงขั้นต้องมีใครจากไปผมจะไม่ทำครับ เราจะปล่อยให้มันเป็นไปแบบที่กำหนดไว้
เพราะว่า แม่ผู้นำมาทำมันเลือกแล้ว มันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นมันไม่สนว่าใครจะตาย
ครับ
ทำไม
เข้าใจครับ
มันกล้าทำ ไอ้ถึงตาที่หมอผีจะไม่กล้าแตะ แต่มันกล้าเข้าไปได้ยังไง โอ้โห แต่ตอนนี้ มันก็ เป็นคนทั่วไปแล้วลุงลุงผีทำจัดการเรียบร้อย
ก็ปล่อยให้เขาได้รับกรรมที่เขาทำไว้ครับ เราจะ ปล่อยให้เขาเป็นไปแบบนั้น
มันจะตกนรกตายทั้งเป็น ทำให้คนทุกคนคงไปด้วยกันไม่ได้มันเป็นคนที่ ใจอำมหิตสุด
ก็ถ้าว่างหรืออยากจะมาที่นี่ก็มาได้นะครับ มาเข้าดูบ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยผมถามคุณคุณตาคนนั้นแล้วว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาก็จะสร้างให้ผมกับน้องจำปาได้อยู่ใช้ชีวิตด้วยกัน แต่มันก็เกิดเรื่องแบบนี้เลย คุณตาเนี่ยยกให้กับ คนที่มาช่วยสร้างครับ
ได้ อย่างน้อยวันนี้ได้กลับมาเจอกัน ดีใจนะ
ดีใจเหมือนกันดีใจสุด
ได้เข้ามานั่งบ้านที่เคยจะเป็นของพวกเจ้า มันสวยงามจริงๆนะ
ๆครับ
หลังขอครับ อืมข้าจะ ขอไปดู บริเวณรอบๆก่อนนะ
ได้ครับ
มันสวยงามมาก
ก็ ก็มีการหา ของกินของ ดำรงชีวิตกันข้างล่างนะครับหมู่บ้านพวกชาวบ้านนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับ
ลูกสาวจะพาพ่อขับตอนไหน ไหนไหน ข้าไปดูกันหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ ก็ทุกคน
โอ้ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกนะทุกคนผมขออนุญาตเก็บกล้องก่อนนะ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้กล้องมันเปียกนะทุกคน ก็ ทุกคน ผมอาจจะหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าผมเองจะคุยหารือกับน้องจำปานะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถามเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวมันจะอึดอัดนะทุกคนไม่กล้าพูดกันอีกก็ไว้พบกันคลิปหน้าแล้วนะทุกคนสวัสดีครับ